สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ข่าวต้นชั่วโมงเวลา 9 นาฬิกาค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาระบุยังคงมีฝนตกกระจายถึงเกือบทั่วทุกพื้นที่ในระยะนี้ ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตราย มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียทำให้ประเทศไทยมีฝนกระจายเกือบทั่วไป ร้อยละ 60-70 ของพื้นที่และฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตราย ส่วนทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ขณะที่พายุไต้ฝุ่นคาเมกีบริเวณตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์มีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปทางทะเลจีนใต้ตอนกลางในวันที่ 15 กันยายนนี้ และคาดว่าในช่วงวันที่ 16 ถึง 18 กันยายน พายุนี้จะมีอิทธิพลต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยทำให้มีฝนตกเพิ่มขึ้น และคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังแรงขึ้นด้วย จึงขอให้ประชาชนติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดค่ะ หมดเวลาของข่าวต้นชั่วโมงในช่วงนี้แล้วค่ะ กลับมาติดตามข่าวอีกครั้งในเวลา 10 นาฬิกา สวัสดีค่ะ
โค้งสุดท้ายของเข้าพรรษา คือช่วงพ่ายแพ้ของคนงดเหล้า
ไปไหนอะพี่
ผมจะกราบพ่อทุกวัน พ่อจะได้มีกำลังใจเลิกเหล้า
อีกนิดเดียว สู้ให้ครบนะครับ